ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเมนูมาทำกันอีกแล้วนะครับ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือไข่ปลายี่สกนะครับ และเมนูของวันนี้ก็คือส้มไข่ปลา เรามาเริ่มกันเลยครับ ไข่ปลาในวันนี้นะครับ เราแช่แข็งไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็เลยต้องเอาออกมาล้างน้ำนะครับ ละลายน้ำแข็งซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำสักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการเตรียมน้ำเกลือนะครับ เตรียมน้ำเปล่านะครับ กะปริมาณให้พอท่วมไข่ปลานะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยครับ วันนี้เราใช้เกลือประมาณ ห้า ช้อนนะครับ ปริมาณของเกลือนะครับสำคัญมากนะครับ ถ้าเราใส่น้อยเกินไปนะครับ เกลือไม่พอ ส้มไข่ปลามันก็จะเสียนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้เกลือละลายเลยนะครับ เมื่อได้น้ำเกลือเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปเทใส่ในไข่ปลาของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ การที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะครับ จะทำให้ไข่ปลาของเรามีสีสดและก็ใสยิ่งขึ้นนะครับ ครบ สอง ชั่วโมงเรามาดูกันครับผม เห็นไหมครับ ไข่ปลาที่แช่น้ำเกลือแล้วนะครับ จะออกเป็นสีใสๆเหลืองๆนะครับ เหมือนไข่ปลาที่สดๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ เมื่อแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำได้เลยครับ ไข่ปลาในวันนี้เราใช้ไข่ปลาประมาณ สามกิโลนะครับ ในการทำส้มไข่ปลาวันนี้นะครับ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็ไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือข้าวเหนียวนะครับ ทำการล้างข้าวเหนียวเราใช้ประมาณ หนึ่งขีดนะครับ ต่อไข่ปลา สามกิโลนะครับ แล้วก็ล้างกระเทียมนะครับ กระเทียมก็ประมาณ หนึ่งขีดเหมือนกันนะครับ ล้างเอาฝุ่นออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาดูส่วนผสมหลักกันนะครับ ก็จะมีไข่ปลา เกลือป่น กระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเริ่มจากโขลกกระเทียมให้ละเอียดนะครับ บางคนก็สงสัยว่าทำไมต้องล้างกระเทียมด้วยนะครับ บางครั้งกระเทียมตากแห้งนะครับ ที่เราซื้อมาอาจจะมีเชื้อราหรือว่ามีฝุ่นเกาะอยู่ก็ได้นะครับ ล้างออกก่อนนะครับผม เสร็จแล้วมาเริ่มขั้นตอนการทำส้มไข่ปลากันเลยครับ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็เอากระเทียมที่เราโขลกนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เราล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ทำการคั้นนะครับ คั้นนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คั้นนวดให้ไข่ปลานะครับ แตกออกจากพวงนะครับ เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วนะครับ ขาดเกลือนิดหน่อยนะครับ ก็เลยเติมเกลือไปอีกหนึ่งช้อน เสร็จแล้วก็นวดให้เข้ากันอีกนะครับ ถ้าไข่ปลาของเรายังดูเหนียวข้นนะครับ ให้เติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะครับ ค่อยๆเพิ่มน้ำไปนะครับ เพิ่มทีละนิดทีละนิดนะครับ จะทำให้ไข่ปลาของเราไม่แข็งนะครับ เมื่อตอนที่มันเป็นส้มไข่ปลาแล้วนะครับ หรือถ้าบางคนที่จะชอบแบบแข็งๆ ก็ใส่น้ำนิดเดียวก็ได้นะครับ ส่วนเยื่อใสๆนะครับ ที่หุ้มไข่ปลาอยู่นะครับ ในตอนแรกนะครับ หั่นแล้วก็เอาออกเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส้มไข่ปลาของเรา เสร็จแล้วก็หาภาชนะมาใส่ได้เลยครับ วันนี้เราก็จะกรอกใส่ถุงไว้นะครับ และเราจะทำการทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ แล้วแต่อากาศนะครับ ถ้าวันไหนอากาศร้อนๆก็ประมาณสักวันสองวันก็เป็นแล้วนะครับ แต่ถ้าวันไหนอากาศที่เย็นๆก็สองวันสามวันนะครับ วันนี้เรากรอกถุงได้ทั้งหมด สิบห้า ถุงนะครับ เราก็เก็บไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันครับ สองวันผ่านไปส้มไข่ปลาเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะครับ แบบนี้ได้ที่แล้วนะครับ พร้อมทำกับข้าวได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะทำคั่วส้มไข่ปลาใส่ไข่นะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ หรือว่าใครจะคั่วแต่ส้มไข่ปลาโดยไม่ใส่ไข่ไก่ก็ได้นะครับผม โดยรสชาติก็จะเข้มข้นกว่านะครับ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวนะครับ แนะนำให้ใส่ไข่ไก่ไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับผม เครื่องปรุงก็จะมีไข่ไก่ พริกขี้หนู ตะไคร้หั่นฝอย หอมแดงซอย แล้วก็ต้นหอมหั่นฝอยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาส้มไข่ปลาที่เราทำไว้นะครับ เอามาใส่ลงไปเลยนะครับผม ใส่ลงไปได้ตามชอบนะครับ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เตรียมทอดได้เลยครับ ใครจะทอดแบบเป็นแผ่นเลยก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะทำเป็นแบบไข่ขยี้นะครับ ก็น่ากินไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม เมนูคั่วไข่ปลาใส่ไข่ อร่อยมากเลยนะครับผม รสชาติก็จะเปรี้ยวๆ เค็มๆ มันๆ หอมส้มไข่ปลานะครับ ลองทำดูนะครับ อร่อยมาก